สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับผม มาพบมาพ้อกับบ่าวชุมพวงแชร์แนลคือเก่าแล้วพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งหิมะครับ หิมะ เห็นบ่พี่น้อง เป็ดเด้ครับนี่ เป็ดมันบ่ฮู้จักหนาวบ่ เป็ดคือห่านมัน เห็นบ่พี่น้อง เอ้ย หนาว หิมะกำลังลงครับ นี่ก็ประมาณ 7 โมง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ คือบ่เห็นบ่นี่ 7 โมงครับ 7 โมง 23 นี่ครับ ห้องที่ผมพัก อันนี้ก็จะเป็นพวกคนแม็กชาวต่างชาติครับ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง มันเห็นผมมันขึ้นไปเลยเนาะ ขึ้นจากน้ำหมดแล้ว เห็นบ่พี่น้อง นี่สั่นๆ นะพี่น้องเด้อ โอ้ย หนาวครับ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งหิมะ แข็งเลยครับ น้ำแข็งนี่ โอ้ย เย็น หนาวครับพี่น้อง เป็ดมันบ่หนาวบ่ฮะ น้ำก็บ่ทันแข็งครับ แต่แข็งก็ย่างเล่นได้เลย ติดเกือบ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง หลังฟาร์มที่ผมเฮ็ดงานครับ เห็นบ่พี่น้อง ขาวจั๊วะ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เปียกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ปีใหม่แล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ร่ำๆ รวยๆ ครับผม สวัสดีครับ